สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านพบเพาะกับช่องเอินพี่น้อง เส้นเก่าเส้นเคยมื้อนี้มาเกี่ยวข้าวพี่น้องเกี่ยวข้าว อยู่นา บ่าวฟังลาวหน้าน้ำบ่าวพี่น้องเอ้ย น้องโซล่า เอาได้ยินเสียงบอกค่อยๆนะ
สบายดีพี่น้อง
แม่ปุ่งก็มาเห็นแต่หลัง พาลูกมาออกกำลังกาย
พาลูกมาออกกำลังกาย มันจังออกง่าย
คู่จิ้นแห่งปี
ง่าย
เอา
สบายดีมาเลย
ช่องบอลุงบอลุงเอ้ย <laughs> เออ มันบ่ให้พลาดเลยพี่น้องเอ้ย 10กว่าคนพี่น้องเอ้ยมาลงมาหลังอีก20ปลาย ให้อยากมีน้ำนี่คอยนะอยากเว้นคู่ให้ผู้ใด โอ้ยสะเออ เฮาก็หากันแล้วเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ กี่มาเกี่ยวซอย บัลลังก์สีเขียว <laughs> มันก็ดื้ออาติง ยังห้ากับ8:30เอาคือสิไปไวแท้นะ กินแล้วไปแล้ว เอา ขันว่าเรื่องกินเลยไปไวไวผู้สาวก็บ่สน น้อยใจและน้อยเยี่ยมขนาดนี้ ผู้พี่น้องพากันไปลังไปกินข้าวเยื่อยเยื่อยอยู่
กินเลยก็ว่าเคยกินแล้ว
เอา
เคยกินแล้ว
<laughs>
เป็นเขาพันกอใหญ่นี่
แต่กกแต่เกาะลีเนาะ
กอใหญ่
แค่นั้นดำก็บ่ได้ใส่ลายได้
ห่าง กอจนสิตูตามเห็ดแล้ว
ให้สุดท้ายนะให้สิแล้วนะพ้นตกห้ำ พากันเลย ปบจนตัวแข็งเลยดำก็บ่แล้ว
ตัวห่วงมันบ่ค่อยใหญ่แต่ว่าก็ละแต่ก็
แม่นห่วงบ่ใหญ่แต่ว่าแต่กกแต่กอ แค่กระดำเนาะบ่ได้ใส่ลาย กินข้าวแล้วเยี่ยมกินข้าวแล้วหมด
ถุงมือก็ได้ข้างเดียว
เฮาแห้งเต็กแล้วบ่ได้พอค้าง
มือเสียเบิดถุงมือสองขู่ ข้าวเดียวเต็มกำข้าวเดียวเต็มกำ ก็ยัง
ก็ใหญ่แต่ว่าลำมันบ่ใหญ่เนาะลำมันน้อย แล้วเยี่ยมห้องโตนะ
ยังมื้ออื่นสิเกี่ยว
มันหักเงาหันสุกคักบ่
ลุกสนกันเลย
เออ
แม่ส่งไปให้ก่อนนะ
เอาได้ลูกชายมานำเอ้ยว่านะ
บ่ให้มาก็อยากมา ทั้งลูกสาวทั้งลูกชาย
เออคุณเนาะลูกชาย
ทั้งผู้อยู่ในท้องมาบัดสีบัดหา บ่มาแต่คุณพ่อมัน
ไปเฮ็ดงานบ่
ไปขึ้นที ไปส่งสการเขาดิ
บ่มีบอลลงบ่สองคนน่ะบ่อึดพี่ โอ้ย กินข้าวแล้วบ่ลูกชายจ้ะน่ะคือย่างมาตากแดด
กินมานำกันแล้ว ข้าวโฮมนะมินนี่นะแม่ลูกใช้มินนี่นะ
ไปกินข้าว
ข้าวโฮมข้าวโฮม
มันอยู่ในห้องข้อนี่ก็ได้นี่
มันบินอยู่แล้ว มาอยู่โฮมข้อพี่ก็ได้ไว้ ปลดเอาธงแม่มาน้ำผัวไว้ไว้ไว้ ไปปลดเอาธงแม่ไปอยู่โฮมข้อผัว พูดทมข้อพู ไปเอาไปเอาทันตุกน้ำนะ
จ้อยมึงเฮ็ดหยังนั่นน่ะเฮ้ย
ลงคลิป
ผู้ใดกำลังไปกินข้าวเบิดพี่น้องเอ้ย เหลือ10 คน 11ตั้งเฮา เอาบ่ถึง เกี่ยวข้าวลุยน้ำพี่น้องเอ้ย
เกี่ยว
มีดบ่เห็นบ่ผู้
เยี่ยมก็เอาโหลดน้ำ
เฮ้ย อันปาต้าจัดการเองทำไมน่ะ มันใส่เกิดมันนี่
สุดดับให้น้ำมันเอาเป็นแถวไป
ก็เห็นแมงมันเลย
หางไผอันนี้น่ะ โอ้ น้องสะใภ้สู้ๆเด้อว่าซั่น
บ่เป็นหยังดอกปิ้งหลายกับปิ้งใส่น้ำลัง
บ่าวต้าเนี่ยเขาบอกท่านมีเมียเรื่องแก้วผู้สาวคือสิผู้หนึ่ง
แซวบ่เป็น ว้าบ่เคยแซวจักเทื่อแต่ว่า
เมียเขาไปเบิ่งคลิปแล้วตายแล้ว
เห็นหน้าเธอเดียวเลยมักโลด
สอนวิธีจีบสาวน้องมอสดันไปจีบน้องของเงินบ่ได้ มันขาด สอนให้จีบน้องเขาอ้าย
หมู่เลยจ้ะแม่น
นี่แหละมันจังบ่ลวนไหล
หัวสา
เอาตาเอา เอื้อยเอาเอื้อยน้องเอาน้องกับเพื่อนได้อยู่ในเฮือนเดียวกัน มันจังบ่ลวนไหล
เปิดน้องในตีดุยมันสิบ่แห้ง
จังว่าง่ายวะ
อิหยังนั่นน่ะ
กันง่ายน้องเยี่ยมเหินห้องจัก100 ล้าน
ยันมีล้านเดียว มีแต่ล้านหน้าผากนะ
ที่ไปลาด
100 ล้านยังบ่มี
นี่ ใช่แหละกระดองน้องเยี่ยม100 ล้าน สาธุไร
รอถามซะก่อนเด้อ
น้องเยี่ยมคือจะเอาหลายเท่าว่าน้องเยี่ยมว่า8 ปีขาได้ให้เวลาอยู่หาเงิน น้องเยี่ยมถ่าได้ก็ยังว่า8 ปีก็ถ่าได้ให้เวลาหาเงิน
ลุยน้ำพี่น้องเกี่ยวข้าวลุยน้ำ สอง สี่ หก แปด ทางน่ะ สอง สี่ หก เจ็ด เจ็ด ทางพอมินี่ 15 15 ทางนี้สี่ เฮากันหนึ่ง ดิ 20 คนพี่น้องเอ้ย เว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สิ่งใดที่เฮาล่วงเกินไปหรือว่าเว้าจาบ่สุภาพก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ เฮาก็สิปรับตัวใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แนวใดก็ติชมมาพี่น้องเอ้ย เฮาสิปรับตัวใหม่ เฮาเว้าจาบ่สุภาพแนวใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ เฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอิร์ดเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ กราบขอโทษหลายๆ เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี